เขาจะแบ่งเป็นเกรด A บวก A B C แค่นี้เลยนะ 4 เลเวล
อืม
พี่แท็กหยิบมาเลยเราจะวาดให้ดู
เอางี้เดี๋ยววาดพีระมิดดีกว่าวันนี้
พีระมิดเกรด
อยากรู้มากนะอันนี้จะวาดพีระมิดหรือว่าวาดแบบแผงปลาหมึก
A เราว่าเป็นพีระมิดไหมหรืออยากวาดไข่ปลาหมึกก็ได้
เอางี้พีระมิดแล้วกัน
พีระมิดดูง่ายดิ
พีระมิดนี่นะไม่ใช่แบบการขายของบอสนะ
ไม่ได้บอสเปิดมาเราไม่ใช่ทำธุรกิจขายตรง
อ่ะ ทุกคนนะดูนะนี่คือพีระมิดนะ พีระมิดนี่นะฮะพีระมิดนี่แถวบนแถวบนแถวกลางแล้วอาจจะมีแถวล่าง
พีระมิดแถวบน โอเค
โอเค
เราเรียกว่าอันนี้คือ beauty standard ของเรา LGBTQ
ครับผมพีระมิด
โดยเฉพาะเก้ง
แถวบนนี่คือมี
A บวก
ใคร A บวก
A บวกเราจะวัดจากอะไรนะพี่
อ่ะ
จากยี่ปัวปลาหมึกเล่าให้ฟังว่า A บวกเราจะวัดจาก1อาชีพ หน้าตา
อ่า
รูปร่าง
อืม
และความสะอาดสะอ้าน
อย่างเช่นถ้าสมมุตินะ A บวกนี่คือสมมติอันนี้สมมุตินะครับเป็นอาชีพ
ไม่ต้องสมมติได้เลย
เป็น
คุณแท็กพลันยูนี่คือ A บวก
อีสัตว์กูไม่ใช่เอดเหี้ย
ไม่ใช่เหตุก็บอกไงว่ามันคือ A บวกคือวัดจากหนึ่งไอดอลศิลปินดารานายแบบคุณมีชื่อเสียงในแวดวงสังคม
อืม อืม
มีชื่อเสียงเลยนะ
ไฮโซ
หุ่น หุ่นซิกแพคต้องดีหน้าต้องดีผิวสะอาดสะอ้าน
อย่างมึง A
A ธรรมดา ตัดหน้าออกไปอย่างเดียวพอ
ครับ
แต่ ก็คือปลาสลิดอะเนาะหน้าไม่เท่าไหร่หน้าจะแบบไทยบ้านดำแดดได้หมด
ได้หมดแต่หุ่นดี
แต่ ต้องโอ้โห
เราหุ่นดี
ดังเทพปั้นใช้คำนี้หุ่นดังเทพปั้น
หุ่ นดี หุ่นดี
ดังเทพปั้น
อย่างเทปันก็คือมาเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
B
B ลงมา
กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ออกสาวเป็นกลุ่มกลางเกรดกลาง
ตายละ
ก็ออกสาวแต่ดูภายนอกดูมาว่า
อืม
สวัสดีครับ นี่เดินมาสวัสดีครับแต่พอเจอแม่ยังไงอะนี่
<laughs> เอ อ
กลุ่ม B
กลุ่มบี
ก็จะค่อนข้างว่ากล้ามจะไม่ค่อยมีมากเป็นลีน
ขอโทษนะถ้าจะพูดก็คือแอปได้ไหมแอป
กลุ่มแอปแต่ค่อนข้างแตก
เอา <laughs> แอปแท็บแอปไอแอปสแต็ก
แอฟแตกไปหน่อย
กลุ่มแอปสแต็กแอปสแต็ก
แต่ก็จะคือตัด
แอปสแต็ก
รูปร่างเขาจะรองลงมาจากกลุ่ม A กับ A บวกพี่
ครับผม
ก็คือแอบลีนหน่อยๆ
อืม
กล้ามก็มีบ้างแต่ต้องเป็นแอบลีนเล็กๆไม่ใช่มาแบบโอ้โหนายแบบหล่อเดินมาใหม่
อืม ครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่
จะอยู่ในกลุ่ม B กลุ่มตลาดกลาง
ครับ ครับผมกลุ่ม C
กลุ่ม C มองมาจากดาวอังคารรู้เลยว่านี่เป็นตุ๊ดอะ <laughs> ก็อะไรยัง
ยังมึง
เราตุ๊ดแต่งหญิงไงมันต้องแบบ
หรอ
ยังไงดีล่ะ ถ้าพี่เคยเห็นตุ๊ดเด็กมัธยมหัวโปกไหมอันนี้ไม่ได้ว่าน้องๆแต่คือที่แอปไม่ได้เลยอ่ะที่เดินมาเห็นเลยว่าอีเนี่ยใช้แป้งผิดเบอร์เป็นรองพื้นสีเทาอ่ะอารมณ์สีเทาเดินมาเลยอ่ะ
เคย อันนี้แม่ เข้าใจ อืม
อันนี้อยู่กลุ่ม
โอเค
C
กลุ่ม C
และจะมีกลุ่มที่ลงมาอีกคือเขาเรียกว่าแบร์
โอ้โหไอ้เหี้ยมีอีกเหรอ
เขาเรียกว่าแบร์พี่แบร์คือกลุ่มตัวใหญ่
กลุ่ม D
กลุ่ม D อะไรกลุ่ม D แล้วกัน